สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้แอนก็อยู่ที่โรงเบียร์นะคะ ได้จอดรถขายในช่วง dinner time ค่ะ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม แต่ลูกค้าสามารถนั่งดื่มเบียร์พูดคุยกันจนถึง 5 ทุ่มได้เลยนะคะ ส่วนรถอาหารของเราปิด 3 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของวันนี้กันค่ะสำหรับบาร์เบียร์ที่นี่ก็สามารถพาน้องหมามาได้นะคะ จะพาน้องหมานั่งข้างในหรือข้างนอกก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้มีค่อนข้างเยอะนะคะ คนที่พาน้องหมามาเพราะบรรยากาศดีมากค่ะ 23 องศานะคะ มาดูการทำงานของแคชเชียร์บ้างค่ะ รับออเดอร์ไม่พอนะคะ จะต้องทำกล่องโฟมให้แอนใช้ในผัดไทยด้วยนะคะ ขณะนี้สามีกำลังทำกล่องโฟมให้ค่ะ ลูกค้าได้ออเดอร์ผัดไทยไว้ 6 กล่องค่ะ มาดูการทำงานของแม่ครัวบ้างค่ะ และขณะนี้ออเดอร์ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ถึงกับยุ่งมาก แต่การผัดการทอดการแพ็คของไม่หยุดมือเลยค่ะ จริงๆแล้วการทำงานในรถฟู้ดทรัคไม่จำเป็นจะต้องมีคนทำงานเยอะเลยค่ะ มีแค่ 2-3 คน ก็ลงตัวพอดีแล้วค่ะ ขณะนี้แอนก็กำลังทำผัดไทย 6 กล่องให้กับลูกค้านะคะ และสามีก็กำลังทำสปริงโรลค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆผัดไทยของเราก็จวนจะเสร็จแล้วค่ะ แต่ดูสีไม่สวยเลยนะคะ แต่จริงๆสีมันสวยนะคะถ่ายออกมาเพราะว่าแสงมันย้อนค่ะ เลยทำให้ถ่ายไม่สวยนะคะ เอามาถ่ายใกล้ๆค่ะ และนี่ก็คือผัดกะเพราไก่ค่ะ ลูกค้าสั่งเผ็ดๆให้เหมือนคนไทยทานค่ะ มีลูกค้าสั่งผัดไทยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สามีก็เตรียมทำโฟมให้ค่ะ ตอนนี้ออเดอร์ของผัดไทยก็อยู่ที่ 15 กล่องแล้วค่ะ สามีก็ทำกล่องโฟมอย่างขมักเขม้นนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ผัดไทยที่แอนผัดแล้วค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเรามาดูบรรยากาศการทำงานของแคชเชียร์และแม่ครัวนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆบริเวณโรงเบียร์ค่ะ ผู้คนที่นี่เวลาซัมเมอร์เขาจะมีความสุขกับแสงแดด การดื่มเบียร์ การทานอาหาร เขาจะชอบออกจากบ้านไปพบปะสังสรรค์กันตามโรงเบียร์ตามปาร์ตี้ต่างๆ กินอาหารอร่อยและใช้เงินในช่วงซัมเมอร์เยอะมากและอย่างมีความสุข
Right for me, please. What happened? Number three, three spicy. No, Asia people, they say.
I do the milk tea now.
Ready? Right for me, please.
Hold on, I do milk tea right now.
Is it hot? It's hot now. Question. Get low. Want to take order?
No.
Okay. Where's my shrimp? Ticket.
I don't have ticket now.
You want to see the
See already.
You want that? There you go. One second.
Enjoy.
I don't need it. Thank you. Okay, thank you for waiting. Okay. Number 5, chicken, shrimp, or pork?
จะอีละลายอีละลาย
What spice level do you want on that? Okay. And you say one milk tea? Okay. You wait a minute. Number 5 chicken and a Thai milk tea is $18.98. Tap or insert. You get to the check mark and be done. There's your patron. Thank you. Okay, number 5. You want chicken, shrimp, or pork? How spicy? Spice. Okay. That's it.